วันนี้นะคะเราจะมา สร้างวินัยกันสำหรับใครที่กำลังเริ่มลงมือทำหรือว่ากำลังอยากจะลงมือทำอะไรสักอย่าง แต่ขาดความมั่นใจ และขาดการลงมือทำ ทำไปไม่ถึงไหนแล้วก็หยุด ทำไปได้นิดนึงแล้วก็หยุดทำไปพักนึงแล้วก็หยุดเพราะว่าเกิดความขี้เกียจ เกิดความไม่มั่นใจ หรือ อ่าไม่ ไม่มีความอดทนพอที่จะรอ เพราะว่าการที่เราสร้างตัวตนการที่เราออกมาไลฟ์ออกมาทำคลิปหรือว่า การทำออนไลน์ทุกอย่างนะคะ คือเราต้องรอให้เป็น เย็นให้ได้เออ <laughs> ต้องรอให้เป็นค่ะเพราะว่าการออนไลน์ เราต้องสร้างตัวตนสร้างจาก แบบไม่มีผู้ติดตามเลย จนเริ่มมีผู้ติดตามมันต้องใช้เวลาค่ะเพราะว่าเราไม่ใช่คนดัง เราไม่ใช่เน็ตไอดอล <laughs> เพราะฉะนั้นกว่าที่เราจะมีตัวตน เราต้องสร้างต้องเริ่ม เหมือนว่าก่อร่างสร้างตัวเหมือนเราสร้างบ้านเลยเริ่มจากอิฐก้อนหนึ่งสองก้อนคือ เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการมีวินัยกับตัวเอง การสร้างวินัยให้แก่ตัวเอง เราจะทำยังไงคะถึงเราถึงจะมีวินัยเราถึงจะไม่ขี้เกียจ เราถึงจะไม่แบบผลัดวันไปเรื่อยๆอ่ะผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆอ้างข้ออ้าง <laughs> ข้ออ้างเยอะมากอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่น เพื่อที่จะไม่ลงมือทำนั่นเองเพราะทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าทุกความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นได้ก็คือเราต้องลงมือทำถ้าเกิดว่าเราไม่ลงมือทำ เราก็จะอยู่แค่นั้นค่ะเป็นคนที่ขี้แพ้ตลอด แพ้ตลอด <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนคือการสร้างวินัยให้แก่ตัวเองแล้วเราจะสร้างได้ยังไงอะ อ่าอันดับแรกนะคะ เนี่ยค่ะ สมุดและปากกาค่ะ ทุกคนจะขาดไม่ได้สมุดและปากกา การสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ตัวเองคือการเขียน เขียนทุกอย่าง ทุกครั้งที่ปิ๊งแวบหรือทุกครั้งที่มีอะไรแบบมาทำให้เราเอ๊ะหรือหรือมี อะไรบางอย่างที่แบบ มัน อ่าผุดขึ้นมาในความคิดนะคะ เรารีบจดค่ะ เรารีบจด แล้วถ้าเกิดอยากไลฟ์หรือว่าอยากทำคลิปณตอนนั้นคุณรีบทำเลย ไม่ต้องรอให้แบบอารมณ์มัน drop ก่อนอะพอ drop แล้วเราจะเริ่มไม่อยากจะทำ energy ไม่มี ไม่มีพลัง ไม่มีแรงกระตุ้น ตอนไหนที่ไอเดียออกมา คุณจงจด และก็ลงมือทำ ทุกคนจะมีใช่ไหมคะ มันเหมือนว่าอ่ามีอ่าปิ๊งแวบหรือว่าเหมือนเหมือนไอเดียอะไรผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย อยากไลฟ์มาก อยากทำคลิป อยากอัดอยากอ่าทุกอย่าง คุณทำณอารมณ์ตอนนั้นเลย และการสร้างวินัยก็คือ จดค่ะ จด รายการที่เราจะทำในแต่ละวัน ไล่เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนไหนคุณจะทำอะไรทำอะไรทำอะไร คุณจดลงไปค่ะ จดลงไปแล้วคุณไปแปะไว้ตรงไหนก็ได้ที่เราสามารถที่จะมองเห็น แล้วเราจะได้อ่าน แล้วเราจะอ้าววันนี้ฉันต้องทำตอนนี้นะ อ่า เวลาเนี้ยคือเวลาที่ฉันทำงาน เวลาเนี้ยคือเวลาพักผ่อน เวลาเนี้ยคือเวลา อ่าทำคลิปอะไรเงี้ย อย่างโค้ชจะมีเวลาทำคลิปคือตอนเลิกงาน ก่อนนอน ก่อนอาบน้ำ เออ เราจะมาทำคลิปกัน มาถ่ายคลิปนะคะ คือถามว่าที่จริงอะตอนเช้าอะ energy มันจะพุ่งมาก แต่ว่าตอนเช้าเราทำหลายอย่าง เราทำหลายอย่างแล้ว อ่า มันไม่มีเวลาที่จะมานั่งอัดคลิป ก็เลยเลือกเอาเวลาที่คือตอนเราเลิกงาน ตอนเราเลิกงานจะนอนอะไรเงี้ยค่ะ นะ <laughs> ก่อนนอนก็ได้ บางคนก็อาจจะทำก่อนนอน หรือบางคนก็อาจจะทำตอนเช้า ตอนเช้าคือ พลังงานพุ่งมาก บอกเลย ตอนเช้าคือเป็นอะไรที่ไอเดียแบบพุ่งมาก คือ อ่า ร่างกายยังสดชื่น ร่างกายยังกระปรี้กระเปร่า แต่พอตอนเย็นอะรู้สึกว่า มัน drop จริงๆ <laughs> มัน drop จริงๆ พลังงานเหลือน้อยมาก คือพลังงานร่างกายต้องการพักผ่อน ร่างกายต้องการคือทำงานทั้งวันแล้ว อย่างโค้ชอะตื่นตีสี่ ตีสี่โค้ชก็ตื่นมาแบบทำนู่นทำนี่หลายอย่าง คือวันหนึ่งรู้สึกว่าเราใช้เวลาได้คุ้มค่ามาก คนอื่นอาจจะอาจจะบ่นนะคะว่า แต่ละวันทำอะไรได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย คือโค้ชจะทำได้เยอะมาก ตั้งแต่ตื่นมา ตั้งแต่ตื่นมาจะทำทำ ทำนู่นทำนี่ทำ อ่า ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่อะค่ะ คือจะเป็นคนที่ชอบทำไม่ชอบอยู่นิ่งนะคะ เออ ค่ะ การสร้างวินัยให้แก่ตัวเองก็คือตื่นขึ้นมา เราจะรู้ เราจะเขียนไว้ค่ะว่าเราจะทำอะไรในช่วงไหนเวลาไหน นะคะ สร้างวินัยให้แก่ตัวเอง การมีวินัย วันไหนที่คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณมีวินัย คุณจะรู้ว่าอาชีวิตในแต่ละวันอ่ะ คุณจะไปแบบถูกทิศทางอ่ะ มันไม่ไปแบบเลื่อนลอย เราไม่ได้ไปแบบคนไม่มี ตาราง ไม่มี passion ไม่มีอะไรเลย คือตื่นมาเจออะไรก็ทำมันนั้นเป็นคือไม่มีตารางชีวิตเลย เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะให้ทุกคนแบบทำตารางชีวิตออกมาเลย ในแต่ละวันว่าคุณตื่นขึ้นมาคุณทำอะไร ก่อนนอนคุณจะทำอะไร นะคะ คือความสำเร็จในแต่ละวัน ความสำเร็จในแต่ละชั่วโมง คุณตั้งเป้าไปเลยว่าคุณตื่นมาคุณจะทำนี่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  จน อ่าตลอดเวลาทั้งวันอ่ะ แล้วคุณจะสนุกกับอ่าสิ่งที่คุณได้ list ไว้หรือคุณได้เขียนไว้ที่ตารางที่คุณได้ทำไว้ค่ะ อ่านทุกวัน วันไหนที่รู้สึกว่าเออ ไปเริ่มเป๋ละคุณก็กลับไปอ่าน ค่ะ การสร้างวินัยข้อที่สองก็คือ คุณพอคุณออกมาทำใช่ไหมคะ มันจะเริ่มมีคนที่บูลลี่ มันจะเริ่มมีคนที่มองคุณแปลก มันจะเริ่มมีคนที่ ทำให้คุณรู้สึกว่า อืม คุณเริ่มไม่มั่นใจตัวเองอะใช่ไหม เออ มันจะมีค่ะ คุณจงอย่าเสียเวลา ที่จะอธิบายตัวตนการเป็นตัวตนของเราให้ใครฟัง เพราะว่า ไม่มีใครเข้าใจ เราอะค่ะ มันไม่มีใครที่เข้าใจเราในทุกๆเรื่อง ขอให้เราเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วเราก็ทำตามตารางที่เราวางไว้ เป้าหมายที่เราจะไป ทำให้ได้ ตัวเราเท่านั้นที่รู้เรา ตัวเราเท่านั้นที่จะพาเราไปถึงจุดนั้นได้ ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น คุณจะเจอ กับ อ่า เราจะเรียกว่า <laughs> อุปสรรค อ่า ที่มันกีดขวางเยอะแยะมากมาย จากคนใกล้ตัว จากคนรอบตัว จากคนในครอบครัว หรือว่าจากเพื่อนฝูง เขาจะเริ่มมองคนแปลกๆ เขาจะเริ่มมอง อืม อีนี่ <laughs> ค่ะ บางคนก็จะหาว่าเราบ้านะคะ อืม แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่เลย เพราะว่าเราเป็นคนที่รู้ตัวเราว่าเราทำอะไร เรามีจุดมุ่งหมายอะไร ในวันหนึ่ง ขอให้คุณทำตามสิ่งที่คุณต้องทำ ตั้งแต่ตื่นจนหลับ ขอให้คุณทำตามตารางที่คุณวางไว้ แล้วใครจะว่าอะไรยังไง ถ้ารู้สึกว่า ได้ยินคำที่มีใครว่าเราแล้วรู้สึก จิตตก หรือว่า รู้สึกแบบทำให้เราแบบ ยังไงอะคือหมดพลังในการที่จะทำงานนะคะ อืม ขอให้เราตั้งสติ ตั้งสติ แล้ว ย้อนดูเป้าหมายของเรา ว่าจริงๆแล้วเราต้องการที่จะไปถึงเป้าหมายแบบนี้ไหม หรือว่า เราจะหยุดแค่สิ่งที่คนอื่นเขาพูดหรือเขามองเราแค่นั้น ขอให้ทุกคน นะคะ จงลงมือทำตามที่หัวใจของตัวเองอยากจะทำ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไร บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆนั้นคืออะไร เพราะฉะนั้นนะคะทุกคน ขอให้ถามตัวเอง ไม่ต้องไปฟังใครที่เขาพูด เพราะว่าคนอื่นเขาไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่รู้ว่าเราต้องการอะไรนะคะ อ่า ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง อ่า แจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ฟังวิดีโอใหม่ๆ คลิปใหม่ๆของโค้ชนะคะ เพื่อที่จะมาเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ทุกคนที่ไม่กล้าจะลงมือทำ บางคนไม่กล้าแม้แต่จะ อ่าออกหน้ากล้อง ไม่กล้าพูด การที่มีวิดีโอที่เราไม่ต้องเอาหน้าเราออกกล้องมันก็มีนะคะ ใครสนใจต้องการที่จะทำคลิปแต่ไม่กล้าทำไม่รู้จะเริ่มตรงตรงไหนนะคะ ปรึกษาโค้ชได้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เฮ้ย ทำจริง อย่าบอกนะ